ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้มีข่าวดีว่านักเตะเชลซีฟิตกันเกือบทั้งทีม ขาดเพียงแค่เบนชิลเวลเท่านั้น ขณะเดียวกันเปเชทีมดังจากฝรั่งเศส แล้วก็ว่าที่แชมป์ของลีกเอิง เตรียมยื่นข้อเสนอมหาศาลในการดึงเอ็นโกโลกองเต้ไปร่วมทีม แล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์ครับออกมาปกป้องโรเมลูลูคาคูหลังจากโดนถล่มว่าไม่ยิงประตู ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจข่าวที่เป็นประเด็นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามความฟิตความพร้อมของผู้เล่นนะครับ แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift เท่ๆแบบนี้นะครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วย ใครที่อยากดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาที แนะนำครับว่าให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้จะได้แหมดูบอลกันแบบเต็มที่เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ แน่นอนว่ามีคอนเทนต์ของ Chelsea แล้วก็ยังมีการแจกของรางวัลในรายการกันด้วยนะครับอ่ะข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ก็ถือว่ามีมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เริ่มที่โทมัสทูเคิลอัปเดตถึงความพร้อมก่อนเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในฟุตบอลคาราบาวครับ เราจะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับ ห้าทุ่มครึ่งทูเคิลบอกเรื่องของความพร้อมก่อนเกมในนัดชิงครับว่านักเตะทุกคนกลับมาซ้อมได้แล้วครับในวันศุกร์ยกเว้นแค่เบนชิเวลแค่คนเดียวครับ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ เพราะฮาคิมซีเอ็กและโควาซิชก็อยู่ในสภาพที่โอเค คือริสเจมเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากครับในการซ้อมสอง session ล่าสุด แต่ทูเคิลจะขอซ้อมกันอีกหนึ่ง session ก่อนจะค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะพร้อมหรือว่าหรือว่าจะบ้าที่จะส่งริสเจมลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดชิงเลยไหมเพราะนักเตะเนี่ยตอนนี้ดูแข็งแรงมากแล้วก็มีส่วนร่วมกับการฝึกซ้อมกับทีมจนทูเคิลอยากจะส่งนักเตะลงสนามแล้วนะครับก็ต้องวัดใจนะว่าจะลงเล่นหรือเปล่าสำหรับทางริสเจมนะครับแต่อย่าลืมว่าเขาไม่ได้เล่นเกมอย่างเป็นทางการมาสักพักแล้วถ้าถือว่าส่งลงเล่นได้เนี่ยแสดงว่าแกซ้อมดีมากๆแล้วก็สภาพร่างกายก็คงฟิตมากๆอย่างที่บอกนะครับขณะที่โทมัสทูเคิลพูดถึงเรื่องว่าใครควรเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในเกมนัดชิงชนะเลิศครับซึ่งทีมยังไม่ต้องรีบตัดสินใจอะไรเกป้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่เมนดี้ไม่อยู่ครับตอนนี้มันทั้งน่าจะสบายใจแล้วก็น่าจะหนักใจในการเลือกผู้รักษาประตูเพราะเกป้าก็สมควรได้ลงเล่นแต่ทูเคิลจะไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสินใจเลือกนักเตะอย่างแน่นอนนะครับก็ถ้าเป็นมุมผมก็คงต้องเลือกเกป้าลงเล่นเพราะว่าก่อนหน้านี้ ในฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับแกก็เล่นมาโดยตลอดนะเคสเนี้ยแล้วก็ความเข้มข้นหรือว่าต้องบอกว่าความน่าสนใจของถ้วยรางวัลเนี่ยมันต่างกันนะครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกับคาราบาวครับผมว่าถ้าใช้เมนดี้ลงเล่นในคาราบาวครับมันก็จะดูแหมสภาพจิตใจอาจเกป้าจะดูแย่ก็ได้งานนี้ผมเชียร์ให้เกป้าลงเล่นเลยนะขณะที่ควันหลงหลังจากข่าวของโรมันอับราโมวิชครับอาจถูกบีบให้ขายเชลซีเพราะว่าผลกระทบเรื่องสงครามในยูเครนล่าสุดมีนักลงทุนบางส่วนจากสหรัฐให้ความสนใจอยากซื้อสโมสรครับโดยเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่า หนึ่งจุดห้า พันล้านปอนด์นะครับในขณะที่กำลังรอความชัดเจนจากรัฐบาลเกี่ยวกับอนาคตของโรมันอับราโมวิชในเกาะอังกฤษนะครับอันนี้เป็นข่าวจากบลูมเบิร์กนะครับอย่าเพิ่งกระต่ายตื่นตูมครับอย่างที่เมื่อวานผมก็ไปเรียกว่าร่วมรายการในขอบสนามนะครับก็อย่าไปซีเรียสมากครับเพราะอย่าลืมว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆนะครับแล้วก็อย่างที่เดอะซันรายงานเมื่อวานนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเสี่ยหมีไม่ได้มีความผิดจริงๆแบบโจ่งแจ้งแบบโอ้เห็นชัดเจนให้เงินสนับสนุนหรือเรียกว่าทำการทำให้เกิดสงครามอย่างชัดเจนเนี่ย ก็ยากที่จะไปลงโทษหรือไปบีบให้ขายทรัพย์สินนะฮะส่วนสสคนนั้นที่พูดเนี่ยเขาเป็นสสฝ่ายค้านนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องนำเสนอเรื่องให้เป็นประเด็นหรือว่าโจมตีรัฐบาลอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับขณะเดียวกันครับทางโซเฟีย อับราโมวิชครับลูกสาวของเสี่ยหมีเนี่ยโพสต์ภาพบน ไอ จี ตำหนิวลาดิเมียร์ปูตินครับผู้นำของรัสเซียว่าเป็นคนที่อยากให้เกิดสงครามกับยูเครนโดยโพสต์ในลักษณะที่ว่ารัสเซียอยากก่อสร้างสงครามกับยูเครนแต่ก็นะมีขีดคำว่ารัสเซียออกแล้วก็ เปลี่ยนเป็นปูตินแทนนะครับเหมือนกับเป็นลักษณะ เปรียบเทียบนั่นแสดงว่าขนาดลูกสาวของเสี่ยหมียังไม่ค่อยชอบวลาดิเมียร์ปูตินเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเคสลักษณะตรงนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับอย่าเพิ่งไปมองว่าโอ้เสี่ยหมีต้องขายแน่แฟนเชลซีกังวลใจไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับบอกอย่างนี้แล้วกันนะฮะขณะที่โทมัสทูเคิลครับเปิดใจยาวๆถึงเรื่องของสงครามในยูเครนที่กระทบชิ่งมาถึงทีมเชลซีว่าในตอนนี้เขาอยากใช้สิทธิ์ที่จะไม่คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้จนกว่าจะมีคำตัดสินออกมาแต่ทีมก็กังวลและเสียสมาธิบ้างไปพอสมควรนะครับเขาเข้าใจถึงคำวิจารณ์ที่เรียกว่า พุ่งมาที่สโมสรโดยตรงนะสโมสรแล้วก็ผู้คนที่เกี่ยวข้องและเข้าใจว่าทุกคนในทีมเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นจากเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆนะครับแต่หวังว่าผู้คนเนี่ยจะเข้าใจครับในฐานะโค้ชแล้วก็นักเตะทุกคนเอ่อไม่รู้เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นนะครับในตอนนี้ทุกคนในทีมรู้สึกว่าพวกเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่รู้สึกเศร้ากับเหตุการณ์มากกว่าก็คือคงไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่าแหมมันเกิดสงครามทุกคนก็ต้องเศร้าเป็นเรื่องธรรมดาในขณะที่ทูเคิลก็คิดว่าคงไม่สามารถปิดหูปิดตากับสถานการณ์ได้นะครับเพราะเรื่องนี้มันใหญ่มากจริงๆเกี่ยวข้องกับคนทั้งยุโรปและทีมก็เป็นส่วนหนึ่งของยุโรปด้วยทีมคงไม่สามารถพูดได้ว่าเออช่างมันไปเถอะนะครับแต่ตรงกันข้ามครับเพราะว่าทั้งทีมต้องอยู่กับมันให้ได้ไม่มีทางหนีมันได้นะครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะปิดประตูแล้วก็บอกว่าเราจะโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลเพราะเหตุการณ์มันสร้างความไม่แน่นอนและมีผู้คนและครอบครัวมากมายที่กำลังเดือดร้อนพวกเราขอส่งกำลังใจ และห่วงใยไปถึงพวกเขานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นกลางดีนะสำหรับทางโทมัสทูเคิลนะครับพูดในลักษณะที่ก็เป็นห่วงคนมากกว่าเพราะอย่าลืมเจ้าของแกก็เป็นรัสเซียเหมือนกันนะฮะก็มีโอกาสที่จะโดนโจมตีเหมือนกันขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจครับพักจากเรื่องสงครามครับมันเครียดเกินไปมีข่าวว่าเทโวชาโลบาครับเตรียมเอ่อเขาเอ้ยเขาออกมาเปิดเผยขออภัยออกมาเปิดเผยว่า อันโตนิโอ รูดิเกอร์เนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากต่อความก้าวหน้าความพัฒนาในตัวเขากับทีมเชลซีนะครับและหวังว่านักเตะรุ่นพี่เนี่ยจะเป็นเหมือนอาจารย์ของเขา ด้วยการต่อสัญญาออกไปอีกอยากจะให้เรียกว่าช่วย train แกอีกนะครับอันนี้เป็นเอ่อเรื่องที่เทรเวอร์ชาโลบาออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าโอ้อยากให้รูดิเกอร์ ต่อสัญญากับทีมนะฮะอาจารย์อยู่ก่อนครับลูกศิษย์ยังพัฒนาไม่เต็มที่ลักษณะแบบนั้นนะครับก็เห็นว่าการเจรจาล่าสุดของรูดิเกอร์ก็มีทิศทางที่ดีนะครับดูแล้วต้องลุ้นครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่ นะไคฮาแวร์ตซ์ครับเอาใจช่วยลูกาคูว่าเขาเข้าใจความรู้สึกดีครับเมื่อคุณย้ายมาด้วยค่าตัวหลักประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยทุกคนคาดหวังให้คุณเล่นดีตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายของเกมครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะลงไปเล่นแล้วก็ยิงทั้ง สองสาม ประตูนะครับพวกเราทุกคนเป็นธรรมดาครับที่จะผิดพลาดกันได้แต่เหมือนทุกคนจะวิจารณ์ลูคูมากเกินไปอย่าลืมว่าลูคูยิงประตูในรอบรองและนัดชิงสโมสรโลกซึ่งเป็นประตูที่สำคัญครับและในขณะที่ผู้คนเอาแต่พูดว่าเขาไม่ยิงประตูเนี่ยแต่ในความเป็นจริงคือลูคูยิงประตูได้มากที่สุดในทีมตอนนี้นะครับมันไม่เลวเลยแต่ผู้คนชอบกดดันผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงมากเกินไปนะฮะไคฮาแวร์ตซ์ก็เจอนะช่วงแรกตอนแกย้ายมา เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านนะครับแต่ตอนนี้นี่กลายเป็นว่าแกอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็หลายคนก็อยากให้แกลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับขณะที่อัสปริเกต้าครับออกมาชื่นชมเอ็นโกโลกองเต้ครับว่าเป็นมากกว่ามิดฟิลด์ตัวรับนะแต่เป็นผู้เล่นที่ชอบดันขึ้นไปเล่นเกมรุกด้วยแต่ก็มีความสามารถในการไปกับบอลได้ดีครับแถมยังสามารถสอดขึ้นมา บริเวณเขตโทษเพื่อจ่ายบอลและแอสซิสต์ให้เพื่อนยิงประตูเขาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบครับมันไม่แฟร์ที่จะเรียกกองเต้ว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับซะทีเดียวนะครับคือเล่นตัวรับก็จริงแต่ก็เติมเกมรุกขึ้นมาช่วยด้วยแหมเกมนัดล่าสุดนี้มีแอสซิสต์ด้วยนะฮะสำหรับทางเอ็นโกโลกองเต้ขณะที่แอสปริเกต้าครับพูดถึงเอ่อ เรียกว่านักเตะอย่างกองเต้แบบติดตลกครับว่ากองเต้เนี่ยไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีสุดท้ายของเกมครับคนอื่นแบตหมดแล้วครับแล้วก็เชื่อว่ากองเต้เนี่ยแอบไปชาร์จแบตระหว่างเกมแน่ๆแต่ไม่รู้จักตรงไหนนะครับแต่จริงเนี่ยนักเตะทุกคนแบตก็ยังเต็มครับแต่ช่วงหลังเนี่ยอัสปริเกต้าแกแบตหมดไปเยอะเหมือนกันนะฮะด้วยอายุด้วยนะครับแต่กองเต้เป็นมิดฟิลด์ประเภทขยันอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงหลังก็ด้วยสภาพร่างกายเราถึงเห็นว่าความขยันของเขาก็ทำให้เขาเจ็บบ่อยขึ้นเหมือนกันนะสำหรับกองเต้นะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจประเด็นหลักก็คือยูฟ่าประกาศย้ายสนามนัดชิง ยู ซี แอล เรียบร้อยนะครับไปเตะกันที่สตาดเดอฟรองก์ในแซงเดนีสประเทศฝรั่งเศสนะฮะโดยล่าสุดเนี่ยสนามมีการใช้แข่งขันในเกมที่บาร์ซ่าเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับสนามคริตอฟสกี้ ของทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่สุดท้ายก็คือไม่ได้จัดแล้วนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าแมตต์ลอครับเชื่อว่าเปเชเนี่ยจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวเอ็นโกโลกองเต้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากนักเตะเนี่ยจะมีอายุ สามสิบเอ็ด ปีในเดือนมีนาคมและสัญญา สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จะหมดลงในซีซั่นหน้าซึ่งเชลซีจะไม่อัพค่าเหนื่อยให้อย่างแน่นอนหากมีการต่อสัญญากันนะครับก็อาจจะใช้ช่องตรงนี้ในการซื้อเอ็นโกโลกองเต้ก็เป็นไปได้ขณะเดียวกันครับมีรายงานจาก Sky Sport บอกว่าเชลซีคาดการณ์แล้วว่าอันเดรส คริสเตนเซนจะย้ายไปบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์แต่ไม่มีใครคาดหวังเรื่องการต่อสัญญาแล้วด้วยนะครับโดยโอกาสที่จะย้ายไปบาเยิร์นก็ยังมีแต่เพื่อนร่วมทีมเชื่อว่านักเตะจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับอ่ะนี่ก็เป็นประเด็นข่าวของเชลซีที่นำมาฝากกันใครมีความเห็นเรื่องของกองเต้กับการย้ายไปเปเชนะครับแล้วก็เรื่องราวของโรมันอับราโมวิชนะฮะรวมไปถึงก่อนเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเดี๋ยวเรื่องของความพร้อมของผู้เล่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดคลิปไว้อาจจะลงในช่วงเย็นหรือว่าวันเช้าวันอาทิตย์แล้วกันนะครับจะได้ไม่แน่นเกินไปเพราะเดี๋ยวฝากด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีเอ่อเรื่องราวสิบ moment สำคัญนะครับหรือว่าสิบ moment ที่ผมเนี่ย ประทับใจหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตราตรึงใจยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตื่นมารับฟังข่าวเช้าด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก